วนอุทยานภูเขาไฟกระโดงเนอ วนอุทยานกิทาวนอุทยาน นะ เมียนทาเมียนประเจริญเว้ยรวยทาเมียนเจริญ รวยวัฒนธรรมกีทา เรียนอาหารหรือโภชนียทาน ร้านอาหารในภาษาไทยนะ แบบภาษาเขมรกัมพูชายึงทา โภชนียทานก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ภาษาไทยก็ก๋วยเตี๋ยว แต่มาจากภาษาจีนเนี่ยคำว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ ในภาษาเขมรกัมพูชายึงกีทากุยเตียวกีทา กีทาบกซอมบกซอมเมียนเมียน ยอง เมียนละห้องเมียน หมูยอนะ อันนี้กีทาสเนกสเนกเนาะเมียนสเนกเมียนด้วย ตรับโอ้เมียนเป็นบัลเล่กรุ๊ปซับกรุ๊ปเลยเจ๊นี่มวยจานห้าสิบ ห้าสิบบาทเนื้อ สวัสดีครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเพียซาขแมร์เซาะแซรยืง สำหรับวันนี้ ผมจะพามาเที่ยววนอุทยานเขากระโดงและก็ขอสื่อไปถึงพี่น้องประเทศกัมพูชา ส้มจุ่มเรียบซัว ส้มสวากุ้ม เอาปุกมาได้ บองโอนโกนเจ้า เยียดสันดานเลิกเนี่ย วันนี้ไงนี่ ยมนอง เนื่อมโอกนเลงเทเทเวอร์เทจอ คือจะพามาเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวของบุรีรัมย์ แหล่งท่องเที่ยวกีทากอนแรงทัวร์เตสจอในภาษา เขมรกัมพูชาบ้านเรานะแหล่งท่องเที่ยว กอนแรงทัวร์เตสจอ จังหวัดบุรีรัมย์ ภาษากัมพูชาแขต บุรีรัมย์ ภาษาไทยว่าจังหวัดบุรีรัมย์เขตบุรีรัมย์ นี่ นี่กีทาวนอุทยานภูเขาไฟกระโดง วนอุทยานภูเขาไฟกระโดงเนอ วนอุทยานกีทาวนอุทยาน นะ ภูเขาไฟกีทาพนมพลึง กระโดงเป็นชื่อเฉพาะนะกระโดง นะวนอุทยานภูเขาไฟกระโดงครับวนอุทยานภาษาเขมรกัมพูชายืงค่ะวนอุทยานพนมพลึงกระดอง วนอุทยานพนมพลึงกระดอง วนอุทยานในภาษาไทยวนอุทยานภูเขาไฟกระโดงถ้าเป็นภาษาเขมรกัมพูชาก็วนอุทยาน พนมพลึงกระโดงนะครับและมีภาษาอังกฤษเขียนไว้ กระโดงนะเขากระโดง Volcano Forest Park บุรีรัมย์ มีภาษาอังกฤษเขียนกำกับอยู่นะ วันนี้จะนำไปเที่ยวทางนู้นนะครับขึ้นไปบน ขึ้นไป บนภูเขาไฟกระโดงนะครับแล้วก็จะไปเล่าสถานที่สำคัญต่างๆน้องโต ตำนานละเรื่อง สำคัญสำคัญลือพนมเนาะเมียนกุมเป้กุมเป้ย้อยใครเนาะ นะอ้อยไม่เอาบอกโอน เจียบตามรายการ ภาษาเขมรเสาะแสรยืง บ้านบาท ที่ผมยืนอยู่นี่คือพื้นที่อำเภอเมืองบุรีรัมย์ อำเภอเมืองบุรีรัมย์แบบภาษาเขมรกีทา สระเมืองบุรีรัมย์ อำเภอกีทาสระ เมืองบุรีรัมย์ก็ เมืองบุรีรัมย์นะ กิกิเมียนบาวจนาแบบภาษาเขมรนะถ้าภาษาไทยเขาว่ามีคำขวัญ นะคำขวัญอำเภอเมืองบุรีรัมย์ บาวจนาอำเภอ บาวจนาสระ เมืองบุรีรัมย์กีท่าอย่างนามือใครนะ เมืองปราสาทหิน เมืองปราสาทหินกีท่าเมืองปราสาทถมอเมืองปราสาทกัมพูเชียยิ่งครับเมืองปราสาทถมอเมืองปราสาทถมอเจริญ เมืองปราสาทหินในภาษาไทย แต่ว่าในภาษากัมพูชาครับเมืองปราสาทถมอ ถิ่นภูเขาไฟ ถิ่นภูเขาไฟเมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟ ในภาษาไทยแต่ภาษาเขมรคือ กันเลงพนมเพลิง ถิ่นภูเขาไฟภาษาไทยแบบภาษาเขมรถ้ากันเลงพนมเพลิง นะ ผ้าไหมสวย ผ้าไหมสวยในภาษาไทยนะแบบภาษาเขมรยืงกีทา ลุมอสมปวดโสดลุมอสมปวดโสดนะ ผ้าไหมสวยรวยวัฒนธรรม รวยวัฒนธรรมก็รวยก็ เมียนทาเมียนประเจริญเว้ยรวยทาเมียนเจริญ รวยวัฒนธรรมงี้ทะ ก็โกวปท ตบาน โกดสมโบวปทตบานนะรวยวัฒนธรรมค่ะ បើភាសាខ្មែរកម្ពុជាយើងថាកោតសម្បូរវប្បធម៌កោតសម្បូរវប្បធម៌ណា และหนึ่งเนืมหนึ่งเนืมโตแค่แน่เมียนเรียนที่ที่นี่มีร้าน นะขายของมากมายแล้วก็มีร้านอาหารเดี๋ยวผมจะไปที่ร้านอาหารไปทานอาหารเช้า ที่ร้านอาหารว่ามีอะไรบ้างไปดูสิ นะ ร้านอาหารมีอะไรบ้าง นี่ เรียนอาหารหรือโภชนียทาน ร้านอาหารในภาษาไทยนะ แบบภาษาเขมรกัมพูชายึงค่ะ โภชนียทาน ร้านอาหารโภชนียทานเมียนด้วยครับ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยว ภาษาไทยก็ก๋วยเตี๋ยว แต่มาจากภาษาจีนเนี่ยคำว่าก๋วยเตี๋ยวเนี่ยนะ ในภาษาเขมรกัมพูชายึงที่ทากุยเตี๋ยว ไทยว่าก๋วยเตี๋ยวแบบภาษาเขมรกัมพูชายึงทากุยเตี๋ยว ไก่ย่างภาษาไทยเนี่ยไก่ย่างนะ ภาษาไทยไก่ย่างเบอร์ เขมรกัมพูชายึงทาเหมือนอัง ไก่ย่างเหมือนอัง ส้มตำ ส้มตำในภาษาไทยนะ แบบภาษาเขมรกัมพูชายึงทาบกละห้อง บกละห้องส้มตำนี่บกละห้อง แล้วก็ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวในภาษาไทยเนี่ยนะ ภาษากัมพูชามันก็ บายดอมเนิบ บายดอมเนิบนู่รูปบกละหองนู่รูปเหมือนอังเนี่ยเนาะกี่เมียน นะมันหนังโฮบบายปรึกนงนี่ไปเป็นแรงนี่เลย นะผมจะทานอาหารเช้าที่ ร้านเจ๊นางนะ ซึ่งมีส้มตำไก่ย่าง ข้าวเหนียวนะเมียนโอยเมียน บกละหอง เหมือนอังบายดมเนิบ จะเป็นอาหารเช้าเจียอาหารปรึกง่ายนี่เป็นอาหารเช้าวันนี้ นะครับ จะกินแค่นี้แหละนะครับ ขอเชิญท่านมามาดู อาหารที่สั่งมานี่อาหารที่สั่งมา เหมือนอัง นี่นี่เหมือนอังนี่เราสั่งมา หนึ่งตัวราคาเท่าไหร่เท่าไหร่คนมาราคาเท่าไหร่
ร้อยสี่ ร้อย ร้อยสี่สิบค่ะ
เหมือนอังมาตู้นี้ ทลาย มารวยเซซับเซสบาท นี่ครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ไก่ย่างหนึ่งตัวราคาหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนี่นะ เหมือนอังมุยตู้ ตำไลมารวยเซซับบาท มีตึก ตึกเพาะพอ ตึกเพาะ น้ำดื่มนะ
น้ำจิ้ม គេថា អើយ
เออ น้ำจิ้มตึกจรว
សាខ្មែរ
ถ้าจรวน้ำน้ำจิ้มถ้าตึกจรวนี่ เมียนทองตึกจรวเนี่ย เนี่ยเมียนตึกเกาะพองปีแก้ว เมียนตึกเกาะเมียนจานออยจีน โมปีนี้กี่ออยปีจานเติน นี่ นี่เนี่ยนี่มาจาน เนี่ยนี่ที่มาจาน เซ็กยัวเป็นเล่มาอ้อยเนาะจำโบกละหอกเนอะนี่ นี่จำโบกละหอกแต่เคลียนเฮ้ยคุณโยมตอนนี้หิวนะเคลียนเคลียนบ่ายเลย ข้าวเช้า อาหารเช้า นี่ใบดำเนิบใบดำเนิบอ่ะคลาเนี่ยคลากีทาบางคนเนี่ยคลาที่เราบางคนบางคนเขาว่าใบตะเนิบอย่างเงี้ยก็มีเพราะว่าภาษาเขมรสูงเขมรหรือมันบ้านเรียนสอดเซโดยข้างเขมรกรมกัมพูเชียที่ที่มันท่าตามรูปศัพท์โอ้ยយើងយើងរៀនเนาะយើងរៀនបង្រៀនសរសេរបង្រៀនអានឲ្យកូនក្មេងនៅក្នុងសាលារៀននិយាយត្រូវបើអាខ្លះគេមិនបានរៀនគេថាបាយតាក់នើបចេះអត់មែនបាយតានើបបាយដំណើបបាយដំណើបនេះបាយដំណើបអាបាយដំណើបមួយនេះមួយอ้าวนี่ตึกมวยแก้วติดอันนี้ตึกตึกน้ำภาษาไทยว่าน้ำภาษากัมพูชาว่าตึกนะดื่มนะน้ำดื่มเพอะคือทาดื่มดื่มภาษาไทยเพอะภาษากัมพูเชียฉะนั้นรวมกันเป็นคำผสมรวมกันว่าน้ำดื่มในภาษาไทยกับตึกเพอะในภาษากัมพูชา
มาและจ้า
นะย่าอันนี้อ้าวเดี๋ยวถาม
อ่าโอเค
ตำป่าจ้าตำป่า
ก่อน อันนี้อะไร
ตำป่ามีหอยหมูยอ
ตำป่าอ๋อ
ผัก
ซ้ำเนี่ย
ผักทุกชนิด
อืมกีทากีทาบกซ้อมบกซ้อมเมียนเมียน
หอย
ยองเมียนละห้องเมียน
หมูยอ
หมูยอนะอันนี้กีทาสเนกสเนกโอ้เมียนสเนกเมียนด้วย
ผักทุกชนิด
ตรับโอ้เมียนเมียนบันเล่กรุบซับกรุบเลยเจ้
อ่า
นี่กีทา
ทุกอย่าง อยู่ในป่า
บก อ๋อ
ตามป่า
โน นะ
ตำป่า
อืม
ตำป่าอ่านี่ตำป่ามือมืออันนี้อันนี้อันนี้กี่บาท
แบบนี้ใช่ไหม
ห้าสิบบาทจ้าตำ
โอ้
อ๋อ
ป่า
นี่มวยจานห้าสิบห้าสิบบาทเนื้อนี่มวยจานนี่ห้าสิบบาทอ้าว
ตำธรรมดาสี่สิบบาท
อ๋อธรรมธรรมดาเซซับสีธรรมดาสี่สิบ
จ้า ปูปลาร้า
เบอร์ ปูปลาร้าตำไทย
ตำไทยตำลาวซั่ว
เท่าไร
สี่สิบ
เซซับ
อ่า
อันนี้ห้าสิบ
อ่าตำทะเลหกสิบ
อ๋อตำทะเล
ตำ หกสิบ
หกสิบหกสิบ
ตำป่าห้าสิบ
อืมโอ้อ่านี่นี่คนมากินเยอะไหมทุกวันอ่ะเยอะไหม
เยอะค่ะเยอะ
อ๋อนี่
เวลาทัวร์เข้านี่เยอะ
นี่อ่า
จ้า
ผู้ร้านอาหารเนี่ยโภชนียทานกับน้องภาษาสเสรยืนโนกแม่เนาะเขาเรียกว่าโภชนียทานถ้าเรียกตามภาษาไทยว่าร้านอาหารที่มีผมแนะนำไปอย่างนั้นนะ
จ้า จ้า ร้านอาหารบ้านเรา
ออคุณเจริญขอบคุณมากออคุณเจริญ
จ้า ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากภาษาไทยแต่ว่าออคุณเจริญภาษากัมพูชาเราจะได้เรียนรู้ศัพท์ภาษาไทยภาษาเขมรเวลาไปมาหาสู่กันจะได้สื่อสารกันเข้าใจ เพราะว่าอยู่ใกล้กันดินแดนติดกันแต่ว่าพูดกันไม่รู้เรื่องกันเลยเห็นหน้าก็ยกแต่มือใส่กันทำหน้ามองกันเฉยๆอย่างนี้ถ้าเรารู้ภาษาเขานี่มันจะ
ชี้เอา เวลาจะเอาอะไรก็ชี้เอา
ชี้เอาอยากได้อะไรก็ชี้เอาถ้าเราพูดได้มันก็จะรู้สึกว่ามันมีความเป็นกันเองอยู่
จ้า ต้อง จ้า
นะ นะจะโฮปซันเนอร์จบ ขอขอขอ ทานก่อนนะครับ
จ้าชิมหน่อยครับประจำ
ทานทานก็ว่าโฮป โฮปบายดมเนิบกินข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวในภาษาไทยแต่ภาษาเขมรสเสรยังถ้าโฮปบายดมเนิบอ่ะหนึ่งอกละห้องหนึ่งเมือนอ่างอ่ะ โอเคอ่ะลงมือมั้ย เป็นยังไงอร่อยไหม อร่อยเขาว่า ภาษาไทยว่าอร่อย ภาษาเขมรกัมพูชาเขาว่า
เนี่ย
ชาง่าย
ยังไงยังไง
ง่ายง่ายเออ นะคุณยายพูดภาษาไทยได้แต่ภาษาเขมรพูดได้ไหม
ได้ จะฟัง
อ๋อบางคำเนาะ
ได้ฟังฟังได้
เออ อืมอืม นี่จ้ะ คือเดี๋ยวนี้
นี่ขาประจำพ่อ
อืม
โสพล
อร่อยอร่อย
อร่อย
โสพลวิทยาเนี่ย
อร่อยไหม อร่อยมาก อร่อยก็คือจะง่ายอร่อยมากกว่าจะง่ายนะ จะง่ายนะ
มันโตแล้วเนาะ
อืมโต อาหารเช้านะอาหารเช้า ภาษาไทยว่าอาหารเช้า จากแม่ยึงถ้า
เขียนจะได้ไปไหน
อาหารเปลปรึกอาหารเปลปรึกหรือถ้าอาหารปรึกจะแบบ เนาะ อาหารเช้า ถ้าอาหารกลางวันอาหารกลางวันก็ อาหารทงายตรอง อาหารทงายตรอง ถ้า อาหารเย็นอาหารเย็นก็คือเต้าละเมียนะ อาหาร เย็น ในภาษาไทยก็ อาหารละเงีย ในภาษากัมพูชาอาหารละเงีย ผู้บายรู้บันโตเนื่อมโตเอ่อ เวอร์เทสจอโนย พนุ่มกระดองเนี่ยอืม อืมดอง อืม อ่ะ มานิด นี่
เดี๋ยวลองห้าศูนย์ดูห้าศูนย์ตัวนี้ดู
เออ เออคนเซอร์เนอร์นี่ กำลังถ่ายทำอยู่นี่เออคนเซอร์เดี๋ยวจะไปถ่ายตรงนู้นแหละเดี๋ยวถ่ายตรงนี้ก่อน
อ๋อครับครับ ครับครับ ครับครับ
ลง YouTube คนเซอร์ เดลบังรีนโนอ่ะ ปัทมศึกษา โสพลวรวัฒน์วิทยาหรือกิโยนิมอ้อย ลูกศิษย์เห็นครูลูกศิษย์เห็นครูเดี๋ยวเอาน้ำอ้อยเขาขายน้ำอ้อยก็เอาน้ำอ้อยมาให้ คนเซอร์
เจอไหม
กิโลสามสิบห้าบาทจ้ะ เป็นหกสิบ
อันนี้ที่ทา ตึกอำปูน้ำอ้อย ตึกอำปู นะ ลูกศิษย์ คนซัก จิลวโน จึงพนมกระโดง เขาขายอยู่เชิงเขากระโดง ขายน้ำอ้อย อยู่เชิงเขากระโดงลว ตึกอำปูโน จึงพนมกระดอง ในภาษากัมพูชา ลูกศิษย์คนซัก ขายน้ำอ้อย ลว ตึกอำปูขายน้ำอ้อยลวตึกอำปู อยู่ที่เชิงเขากระโดง โนจึงพนมกระดอง เดี๋ยวพลกมือสั้นพระเอมเลยคือลองชิมดูก่อน นะชิมดูก่อนที่ตับพลกมือสั้น
แต่เอ็มคืออะไร
อืม พระเอมหวาน บักแม่ลือกิทับปะเอม อัดเมนเต้ เพราะว่าเขาไม่ได้เขียนได้อ่าน ตอผอพึ่งพระแอมพระแอม นะพระแอมก็หวาน แต่ว่าไข่แนกีกินเย่พระแอมกีก็ ยั่วที่นี่คือเข้าใจหมายถึงเมียนเนยทาหวาน หวาน ภาษาไทยแบบภาษาเขมรกัมพูชากีทาพระแอม
นี่
พระแอม
ป่าภาษาเขมรกีเฮาเว้ย
ป่าปรุย
ตำป่า
ไพรนั่นเองนะทอดทอด
ตำป่ารวมกัน
ตำป่าบกปรุย บกปรุยตำป่าดะบัลเล่ ซับภาษาดะโมมอดเมียนเสื้อดะโม
เออ ผสมกันเหรอ
ผสมกัน
ก็ต้องสอนกัน
อืม ผสมกัน ลองดูลองดู
อืม
ลงมือลงมือลองดู ลองดูถ้าลงมือภาษากัมพูชาภาษาไทยว่าลองดูนะนี่ ลองดู บาดีอยู่ อืม
ใช่ แม่
อืม
แม่สบาย
อ๋อ
ลูกโตหมดแล้ว
อยู่นู่นแหละ
เอามันใช่โอนี่หรอคะ
ครับอยู่เนี่ยบ้านโคกใหญ่ครับ โอ้ขอบคุณครับยาย
ถ้ามันใช่ของแกมอนแกไม่กินอาจารย์สมพรน่ะ
อ๋อ ครับผม
ของคุณภาพดิ
พอดีปิดเทอมก็เลยได้มาหาพ่อครับ <laughs> ไม่ค่อยได้มา
ตอนนี้ก็เรียนแล้วกันเนาะ
ครับ
เรียนออนไลน์
ครับ
กินข้าวเหนียว โฮกบายดำเนิบ ไม่ต้องมันเตราเปลือเนี่ยไม่ต้องใช้ช้อน
ช้อน
อืมสลับเปรีย มันบะมันปีบะเปลือสลับเปรียมันปีบะเปลือสลับเปรียนะ
ภาษาไทยว่าช้อน
อืมช้อนสลับเปรีย
ภาษาเขมรคือเวลาเว้ย
สลับเปรีย ช้อน
อาจารย์สวัสดีจ้า
อ่ามาดูไว้อืม
โรงเรียนปิดเทอมนะ
อืมที่เทอม เขียนไงวะลืม
เกียรติอิทธิพล
อิทธิพล
อิทธิพลด้านการศึกษา
จากร้านแรกไปจนถึง ร้านเป็นหัวหน้าอุทยานอะไรดูเขารู้จักไหม
ถิ่นถิ่นของตนเอง
อืม อ่ะคนแรกนี่ คือสถานที่แห่งนี้คือถิ่นกำเนิด ถ้าอ่าภูมิกำเนิด ภูมิกำเนิด บ่ยืง บ่เนี่ยโกนนี่โกน เกียรติครูบังเรน โนโรงเรียนอ่า ปัทมศึกษา ประถมศึกษา ครูบังเรน สอนนักเรียน บังฮัดบังฮัด คนเสิร์ฟบังฮัดเนี่ยเรียน สอนนักเรียนประถมศึกษา ปัทมศึกษาแบบแม่ยุทธปัทมศึกษาปฐม จบปกับถอฐานกับมมา ปฐมก็คือ เริ่มต้น ปัทมะปฐม ปฐมกษัตริย์ก็ได้ มุนตะโบงปฐมกษัตริย์ ได้มุนตะโบง
โบ๊ะ
บกบก
ตำป่า โบ๊ะอะไรนะ
บก บกละห้องจะ กินใหญ่รู้มชาบกละห้องเนาะไปกินดัก
ปลา
บกปรี ตำไพร ตำไพรบกปรี เราเอาไปให้เด็กน้อยกิน
อืม
หมดกิน เดี๋ยวเรากินพอนี้พอ
อืม
ถ่ายเป็นคลิปได้
มันหมดแล้วเนี่ย
ทำกินหมดอืม
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว หนึ่งตัว จะทำมวยตู้ กำไรประมาณ ราคาเท่าไหร่ เท่าไรผลม่าน
เหมือน
ราคาเท่าไหร่เท่าไรเหมือนเหมือน
ใช่ไหม
เหมือนอั้ง ไก่ย่าง อืม พริกก็มันเลยครับ มันเด็ก
ถั่วฝักยาว
อืม
อันนี้กีตาร์เวท
ได้ โอ้ เป้ย เป้ยกันนอก
เขาว่าอย่างไร
เขากำลังปลี เขาว่า
<laughs> เขาว่า
กีทา เขาว่าเนี่ยเขาว่าเนี่ยกีทา
เขาว่าไม่ใช่ อืม
อืมกีทาอย่างไม่หรือทาอย่างนาเขาว่าอย่างไร เขาเรียกว่าอย่างไรกีเฮาทาอย่างนา ภาษาไทยว่าเขาเรียกว่าอย่างไร ภาษาเขมรกัมพูชาว่า กีเฮาทาอย่างนา
อืม ความหมายเดียวกัน
เราจะได้รู้ภาษาไทย ภาษาเขมรเพื่อสื่อสารกัน ในชีวิตประจำวัน ไปมาหาสู่กันนะ ประเทศกัมพูชากับประเทศไทย บางโอนเนี่ย นะ ประเทศไทย เบอร์ยึงนี่แยกกันเนาะประเทศไทย ประเทศกัมพูชากับประเทศกัมพูเชีย เจียเป็นพี่น้องกัน เป็นก็เจียเจียบางโอนเนี่ย เป็นพี่น้องกันเจียบางโอนเนี่ยเด้อ
หอยหอยหอยจากเขมร
หอยยองหอย
หอย
อืม หอยทักยอง อืมบุกละยองก่อน
นักท่องเที่ยวมาเรื่อย
อืม เนี่ยเธอติดจอโมเรื่อยๆนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนักท่องเที่ยว ภาษาไทยนะภาษาเขมรกีทา เนี่ยเธอเตสจอ เนี่ยเธอเทียจอนักท่องเที่ยว เขากระโดง ภาษาไทยก็แบบเขมรถ้าพนมกระดองพนมกระดอง เป็นภูเขาไฟ ภูเขาไฟภาษาไทยภาษา กัมพูชาเราชา พนมเพลิง ไทยก็เอาภาษาเขมรมาใช้ แต่ออกเสียงเป็นเพลิง เพลิงเพลิงคืออัคคีในภาษาบาลีอัคคี ไฟเพลิง แต่แต่เจ๊งอะได้กัมพูชาบ้านถ้าเพลิงได้ยื่งมันบ้าน ที่ทาเพลิง ภาษาไทยทาเพลิง ภาษากัมพูชาทาเพลิงแต่เสียงใกล้เคียงกัน แต่มันออกยากออกออกเสียงยากนะต้องต้องฝึกมันเป็นเรื่องทักษะมันจะต้องฝึก
ตัวยายมาไหม
อิ่มหรือยัง
ยัง
อืม
กำลังอร่อย บอกบอกดิ
อิ่มหรือยัง
บอกดิภาษาเขมรกำลังอร่อย
อืม อิ่มหรือยังที่ถ้าจะแอดเฮ้ยหรือเอ้ย อืมภาษากัมพูเชียนะ ยัง
กำลังอร่อย
อ๋อกำลังอร่อยในภาษาไทยนะจะถ้ากำปุ้งจะไง ในภาษากัมพูเชียยืงถ้ากำปุ้งจะไง กำลังอร่อย
เลยยังไม่อิ่ม
กำปุ้งจะไง ยังไม่อิ่มกีท่ามันเตือนจะแอดเต้ ยังไม่อิ่มในภาษาไทยก็ทำมันเตือนจะแอด เตือนจะแอดเต้ ในภาษากัมพูชา เดี๋ยวพอทานอาหารเสร็จจะไปสัมภาษณ์ร้านขายน้ำอ้อย อืม